สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลค่ะ วันนี้ป้าจะมาทำน้ำเกรวี่นะคะ น้ำเกรวี่สำหรับ ราดสเต็กนะคะ ราดสเต็กหมูเย็นนี้นะคะ เย็นนี้ป้าจะทำสเต็กหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำน้ำเกรวี่กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ป้าจะใส่โซยุนะคะ อันนี้คือโซยุนะคะ โซยุ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศก็1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ซอสมะเขือเทศที่ป้าใช้นะคะ จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะเข้มข้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกไทยดำเลยนะคะ พริกไทยดำนี่ใส่ตามชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ นิดนึง คนให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายนี่ป้าใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เม็ดเขาจะใหญ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวคนให้ละลายก่อน เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขางวดหน่อย หอมพริกไทยดำมากเลยค่ะ เสร็จแล้วจะตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำเกรวี่ของเรานะคะ เป็นไงคะ หน้าตา สีสันสวยงามค่ะ ความหนืดของเขานะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำเกรวี่สำหรับราดสเต็กวันนี้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำเองที่บ้านเลยได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดกำลังระบาดอย่างหนักเลยนะคะ อันไหนที่เราทำทานเองได้ที่บ้าน เราทำทานเองดีกว่านะคะ จะได้ทานร้อนๆนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ